ใจหน่อยเออทำให้มันดีใจเออ เอา ไปเอาไปเลย
ก็ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ที่สาม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ทำได้ค่ะ เพราะว่าก็หวังมากเหมือนกัน
ก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะที่ช่วยกันเชียร์พวกเราเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณ แฟนๆที่เชียร์ส่งกำลังใจมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวถือด้วยดีใจหน่อย เออ ผลงานผลงานของ ยู สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ หลังจากที่ที่ตั้งไว้ว่าแค่สี่ทีมสุดท้ายแต่สามารถหลุดเข้ามาได้ถึง ถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็เข้ามาชิงที่หนึ่งแล้วก็ชิงที่สามนะครับ ได้ที่อันดับสองแล้วก็อันดับสามก็ถือว่าผ่านผ่านผ่านเกณฑ์ผ่านเป้าหมายที่วางไว้นะครับ ซึ่งเราก็ทำจำทำใจยอมรับอยู่แล้ว เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นกับเด็กใหม่นะครับที่สามารถมาเก็บตัวฝึกซ้อมได้ด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับ เราไม่ได้มองว่าแค่ครั้งนี้นะครับ แต่เราเรามุ่งที่จะพัฒนาต่อไปในปีข้างหน้าและอีกสองปีข้างหน้านะครับ ก็คือเด็กชุดนี้ที่จะมาเล่นต่อนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่จัดการแข่งขันขึ้นมานะครับ ให้เกิดการพัฒนาของเด็กนักกีฬานะครับ ในประเทศของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
Can we go closer? Yeah. Yeah! You guys ready? Yes. Yeah!